สวัสดีครับ อยู่กับเราครับ ช่องพังคำหมื่นครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเจ้าของช่องครับ พี่น้อง มาแต่เช้าครับ มาทำความสะอาดให้เพิ่น เพราะว่าสายๆ เฮาก็สิได้ไปลงสับปะรดลงบักนัดมาให้ช้างครับ ทางเพจที่จันเพิ่นได้เอาสับปะรดมาให้พี่น้องช้างเฮาครับ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเอาหญ้าให้เพิ่นกินครับ นี่แหละครับเจ้าของช่องเฮาครับ พังคำหมื่นครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ กินหญ้าอย่างอร็ดอร่อยเลย พังคำหมื่นนี่เดิมอยู่มาจากภาคเหนือครับพี่น้อง จากแม่สะเลียงครับ สังเกตง่ายๆ คือใบหูเพิ่นนะครับ จะมีฮอยปาดฮอยหยัง อันนี้ก็บ่ฮู้กันนะครับว่าเพิ่นปาดเพราะหยัง คนภาคเหนืออาจสิเป็นประเพณีของเพิ่นก็ได้ เฮาบ่ฮู้ครับ ส่วนหลายสิเป็นแบบนี้ครับ ถ้าช้างมาจากภาคเหนือ สวยครับแม่คำหมื่น ขนหางขนหยังดกดีครับ ขนาดใหญ่ครับ ชมไปก็รอบๆ ครับ ดูบั้นท้ายครับ เสียวหลังครับพี่น้อง เข้าข้างหลังบ่ได้ <laughs> ย้านคนแฮงครับ นิสัยดีครับ เด็กจับได้ ผู้ใหญ่จับได้ครับ บ่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายครับ ผู้หญิงก็จับได้ครับ นิสัยดีมากๆ เลยครับ รักเด็ก ตอนนี้ผมก็พาแม่คำหมื่นมาอยู่นำพลายประกายแก้ว เพื่อเฮาสิผสมครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับ สายๆ เฮาก็สิได้ฤกษ์ได้ยามย้ายออกจากตัวผู้เพิ่นครับ ประมาณ 8-9 โมงพู้นนะครับ เสร็จภารกิจเฮาก็สิได้แยกย้ายเพิ่นออกจากกัน มื้อนี้มื้อสันวันดีครับ มื้อฤกษ์มื้อชัยแล้ว วันที่ 20 สิได้นำแม่คำหมื่นไปอยู่นำ พุ่นแหละครับพี่น้อง ช้างเฮา อยู่นำพลายภูผาพังโบวีพังน้ำหวาน พังหนองส้มพุ่นแหละครับ ตอนนี้เฮาอยู่ต่ำๆครับ เฮาต้องย้ายพา แม่คำหมื่นเฮาขึ้นไป ข้างบนครับไกลๆพุ่นแหละครับรอบๆ ย้ายไปหาเพื่อนๆครับ ย้ายไปหา พังน้ำหวานพลายภูผาเฮาพุ่นแหละครับ นี่ก็พ่อพันธุ์ครับอยู่คนละหลัก บ่ไกลกันครับอยู่นำกันครับใกล้ๆครับเพื่อ ให้เพิ่นได้เห็นกันได้มองกันให้เพิ่นได้เกิดความรักความหลงกันครับ เพื่อสิ ทำการผสมพันธุ์ได้ง่ายขึ้นครับเพื่อให้ช้างเพิ่นได้ฮักกันก่อน ถ้าก็อยู่นำกันมาหลายมื้อแล้วครับ ประมาณ อาทิตย์กว่าๆแล้วครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายวันที่20พี่น้อง FC รอติดตามรอชมตอน ย้ายออกด้วยครับว่าแม่คำหมื่นเฮาสิ ย้ายออกได้ง่ายบ่ สำหรับผมควานโต้งก็คิดว่า ลำบากเติบแล้วครับ เพราะว่าแม่คำหมื่นของเฮาติดพายประกายแก้วแฮงครับ ต้องอาจจะใช้ควานจัก2จัก3คนพู้นล่ะครับ มาซอย จับซอยดึงไปครับ ซอยจูงไป ประคองไปครับเพราะว่าแม่คำหมื่น ถ้าพายประกายแก้วของเฮาฮ้อง ขึ้นมาที่ใดนี่ ต้องแล่นมาเลยครับเพราะว่าบ่อยากให้แล่นเพราะว่าเฮา ผสมแล้วเฮาทับแล้ว ต่อไปเฮาต้องถนอมครับ มาเบิ่งครับพี่น้องผมจะปล่อย แม่คำหมื่นไปหาพายประกายแก้วให้เบิ่งครับ ครับตอนนี้ ได้แก้มัดแม่คำหมื่นแล้วครับพุ่นน่ะ ว่าแต่แก้บัดใดไปบัดนั้นครับพี่น้อง นี่แหละครับหม่องที่ผมคิดยากครับว่าสิได้ย้ายแม่คำหมื่นออกได้ง่ายบ่นี่ ห่างกันบ่ได้ครับ เกิน100 เมตรนี่ฮ้องเลยครับ ต้องแล่นกลับมาหากันคืน มักเด็กน้อยครับ พายประกายแก้วของก็ใจดีครับ ถ้าได้อยู่นำกันแบบนี้ครับนี่ ดีครับ บ่มีดิ้นมีดันเลยครับ อยู่จั่งซี้หมดมื้อหมดคืนก็ได้แต่เราก็บ่กล้าปล่อยครับพี่น้อง เสียบไว้มัดไว้เพื่อ บางทีบางครั้งไปกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็ต้องมัดไว้ครับ ถ้าปกติเราก็ปล่อยได้เลยครับ ผูกแต่พลายประกายแก้วของเราไว้ปล่อยตัวเมียก็ได้ครับ อยู่นำกันหมดคืนครับบ่ไปไสครับ แต่เราก็บ่ประมาทครับ มัดไว้ผูกไว้ดีกว่า เพื่อทรัพย์สินของเพิ่นบ่เสียหาย เดี๋ยวผมพาไปถามพ่อควานของพลายประกายแก้วครับ ว่าสิได้เอาออกจากกันยามใดครับ จะได้เนาะครับ ไปไสครับ เอาหญ้าไปสร้างครับ นี่ครับควานมุ่นครับ สิพามื้อนี้ได้ฤกษ์ได้ยามยามใดครับอาทิตย์
จักหน่อยนะครับ
โอ้จักหน่อยเลยบ่ครับ
แม่นตัวเฮาสิฟ้าวไปลงหญ้านำครับ
โอ้ลงหญ้าลงบักนัดครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
มามื้อนี้บ่
แม่นมามื้อนี้ครับ ประมาณจัก
เฮาบ่มีเน็ตเฮาเลยบ่ฮู้เรื่อง
บ่
แม่น
โอ้ครับ เอาหญ้าไปหลายๆครับ
โอ้ปักมือเลยครับไม่ค่ายเลยครับ
หญ้าขนครับพี่น้องหญ้าขนจับบ่ได้บายบ่ได้ครับ
ค่ายบ่อยากหดบายครับ
จับบ่ได้บายบ่ได้ครับ
แต่ก็เฮ็ดจังไดครับหน้าที่ครับ
แต่ว่ากินดีครับ
ครับ มันเป็นตามหน้าที่ของเฮาต้องเฮ็ดครับ
นี่ว่าเพิ่น
เฮ็ดแต่ใครสิมาเฮ็ดให้ครับ
ขนไปหลายๆนะครับขนไปให้ตัวเมียนำแน่จักคำสองคำ
ปักเต็มเลยเสียเอ้ยบ่อยากฝากเลย
ไปครับเบิ่งช้างเฮาต่อครับพี่น้องจักหน่อยครับ พี่ควรเราว่าอีกจักหน่อยครับสิพาเอาออกไปครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่อยเอาออกไปครับเพราะเรามีภารกิจต่อถือไปลงบักนัดลงสับปะรดกันครับฮักกันแฮงครับ
กันไว้ดีกว่าซังกันครับ
ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันครับพ่อควรเพิ่นบอก แล้วก็รอชมคลิปต่อไปได้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาแม่คำหมื่นของเฮาไปลงน้ำอาบน้ำกลับมาแล้วเราก็สิได้พาแม่คำหมื่นของเฮาย้ายขึ้นไปหาหมู่พี่น้องปลายภูผาพังน้ำหวานโบวีเฮาพุ่นล่ะครับไปหาเพื่อนเยอะๆสุดท้ายนี่ก็ฝากไว้เด้อครับเด้อช่องน้องใหม่เฮาครับช่องพังคำหมื่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องน้อยๆของเฮาแหน่เพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณครับ